สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากับซิมพอครับเพื่อนๆนะครับผมในช่วงยามมื้อแลงค่ำๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอาก่อนหน้านี้นะครับเฮากะว่าสิลงเลขหลักร้อยนะครับแต่ว่าหลักร้อยนะครับยังบ่เรียบร้อยนะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิลงเป็นชุดเดี่ยวเลยก็คือเป็นครบเบิดเลยนะครับเนาะทั้งเลขหลักร้อยนะครับแล้วก็แต้มร่วม3ตัวบนแล้วก็เลขดับในหลักร้อยพร้อมนะครับเนาะมันก็หลายอย่างนะครับเฮากับว่าท่านเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาจังสิลงให้เพื่อนในคลิปต่อไปรวมหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับเลขเด่นเลขดับแล้วก็แต้มรวมด้วยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาเสียเบิ่งเลขตัวนี้ก่อนเนาะก็คือวิ่งบนตัวเดียวนะครับสำหรับขาวิ่งนะครับเนาะ ถ้าสูตรนี้นะครับเนาะก็วางบนเลยนะครับเนาะวางบนเลยตัวเดียวนะครับตัวเดียววางบนเลยสำหรับขาวิ่งนะครับเนาะนะครับวิ่งนะครับก็คือวางตัวเดียวบนนะครับเนาะในเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะในเลขสูตรนี้ก็เดินมา หลายงวดแล้วเด้นะครับ7-8 งวดแล้วนะครับเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขกันหน่อยนะครับเนาะเดินมาตั้งแต่งวดนี้นะครับเนาะนะครับ453ก็มาออก782นี่เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณไปพร้อมกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับเฮาใส่หลักพันนะครับ1ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยบน3ครั้งหลัก10ล่าง2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3บวก5คงที่ได้ซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะเอานะครับสำหรับเลขเซียนลึกลับเฮาก็ลงให้เพื่อนๆไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเซียนลึกลับนะครับ นะครับเนาะนะครับผม ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โทรมาวันที่1เลยเด้นะครับโทรมาวันหวยออกนะครับแต่ว่าเลขเพิ่นกะ บ่เข้าเนาะคือแม่นบ่แม่นอยู่นะบ่เข้าเนาะนะครับเอากาพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับเซียนลึกลับนะครับ บ้านเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นก็บอกในคลิปอยู่ดอกนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณเลขตัวนี้ไปพร้อมกันเพื่อนๆนะครับเนาะวิ่งบนตัวเดียวนะครับไปลุยกันเลยนะครับเนาะนะครับผมเฮาสิใส่หลักพันนะครับก็คือเลข0นะครับเดี๋ยวเฮาสินะครับไปทีละตำแหน่งเลยนะครับหลักพันคือเลข0นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาใส่เลข0เลยนะครับ0นะครับหลักร้อยบนก็คือเลข4นะครับ4 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยบนคือเลข3 3เทียบเป็น9หลัก10ล่างคือเลข1 2ครั้งเป็น2หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข8หลักร้อยครั้งที่4คือเลข6บวก5คงที่ ตำแหน่งนี้บวกกันเลย8บวก0เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก5เป็น8งวดต่อมาเลขออก7 8 2เลข8ไปหลัก10บน นะครับ งวดต่อมานะครับหลัก พันคือเลข1นะครับเนาะนะครับ หลักร้อยคือเลข7 2ครั้งเป็น4หลักหน่วยบนคือเลข2 3ครั้งเป็น6หลัก10ล่างคือเลข6 2ครั้งเป็น2นะครับหน่วยครั้งที่2คือเลข9ร้อยครั้งที่4คือเลข7บวก5คงที่ บวกกันเลย1บวก4เป็น6 6 1 1บวก4เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก7เป็น9 9บวก5เป็น4 เลขออกไปที่4 7 8มาหลักร้อยเนาะนะครับในงวดนี้มาหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับ วิ่งบนตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวโทนๆนะครับเนาะนะครับ แล้ววานที่นี้นะครับเนาะในงวดต่อมานะครับ ในเลขตัวนี้นะครับหลักพันคือเลข5หลักร้อยคือเลข4 2ครั้งเป็น8นะครับหลักหน่วยบนคือเลข8 3 24หลัก10ล่างคือเลข9 2เป็น18หลัก หน่วยครั้งที่2เลข9หลักร้อยครั้งที่4คือเลข2บวก5คงที่บวกกันเลย5บวก8เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น1เลขออกไปที่8 1 2นะครับ เลข1ตัวนี้ไปหลัก10นะครับงวดนี้เนาะไปหลัก10นะครับ นะครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับเนาะหลักพันคือเลข0หลักร้อยคือเลข8 2ครั้งเป็น6หลักหน่วยบนคือเลข2 3ครั้งเป็น6หลัก10ล่างคือเลข4 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข7ร้อยครั้งที่4คือเลข0บวก5คงที่6บวก0เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก5 2บวก8เป็น0บวก7ได้7 7บวก5เป็น2เลขออกไปที่2 0 2เลข2ไปบน ร้อย แล้วก็ หน่วย นะครับ งวดต่อมานะครับ หลักพันคือเลข7หลักร้อยคือเลข2 2ครั้งเป็น4หลักหน่วยบน3ครั้งเลข2 3เป็น6หลัก10ล่างคือเลข6 2ครั้งเป็น2หน่วย2คือ4 103คือ104คือ6บวก5คงที่ บวกกันเลย7บวก4เป็น1นะครับ7บวก4เป็น1 1บวก1บวก6เป็น7 7บวก8 7บวก2เป็น8 9 7บวก4เป็น1 1บวก2 7บวก4เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก5เป็น4เลขออกไปที่4 4 6เลข4ตัวนี้มา ร้อยมา10นะครับ งวดต่อมานะครับ หลักพันคือเลข1หลักร้อยคือเลข4 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยคือเลข6 3ครั้งเป็น6 3 18ได้8หลัก10ล่างคือเลข4 2ครั้งก็เป็น8หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข7หลักร้อยครั้งที่4คือเลข2บวก5คงที่ บวกกันเลย8 3 24บวก1เป็น5 5บวก7เป็น2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น 8 3 24 4บวก1เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9ครับ แล้วก็เลขออกไปที่9 5 1นะครับ บวกถึกบ่ล่ะ8 3 24บวก1เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก2เป็น4บวก5เป็น9 9ตัวนี้นะครับมาหลักร้อยนะครับนี่ครับเนาะ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา หลักพันคือเลข3หลักร้อยคือเลข9 6 3 24 6 3 18ถูกแล้ว1 4 4เป็น8 6 3 18 4 4เป็น8โอเคถูกต้องเนาะนะครับ หลักพันคือเลข3 109 2ครั้งเป็น8 1หลักหน่วยคือ1 3ครั้งเป็น3หลัก10ล่างคือเลข6 2ครั้งเป็น2หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข5ร้อยครั้งที่4คือเลข3บวก5คงที่ นะครับ บวกกันมาเลย3บวก5เอ้ย3บวก5 3บวก8เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก5เป็น9ในตัวเก้ากันนะครับเนาะ เลขก็ออกไปที่9 9 0เลขเก่ามา2ตัวเลยบัน มา2ตัวเลย นะครับ990นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ ประมวลผลต่อไปเลยหลักพันคือเลข7หลักร้อยคือเลข8เลข9 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยบนคือเลข0 3ครั้งก็ได้0หลัก10ล่างคือเลข1 2ครั้งได้2หน่วยครั้งที่2คือเลข6ร้อยครั้งที่4เลข9บวก5คงที่ นะครับ บวกกันไปเลย7บวก8เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับเลขออกไปที่0 9 7นะครับ ในงวดล่าสุดนี่ ไปลักหน่วยได้บ้านเด้อไปลักหน่วย วิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวสำหรับงวดนี้นะครับเดี๋ยวฮอสีมาเบิ่งนะครับน้องว่าสีใดเป็นตัวใดนะครับในงวดนี้นะครับ16 ธันวาคมนะครับ2566นะครับ ไปเลยนะครับเนาะไปเลย หลักพันคือเลข1หลักร้อยคือเลข0 2ครั้งก็ได้0หลักหน่วยบนคือเลข7 3 21ได้1หลัก10ล่างคือเลข9 2ครั้งเป็น8หน่วยครั้งที่2คือเลข5ร้อยครั้งที่4คือเลข0บวก5คงที่ นะครับ บวกกันไปเลย1บวก0เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก5ได้5 5บวก0ได้5 5บวก5เป็น0ได้0นะครับ นะครับคนเพื่อนเนาะในงวดนี้นะครับ บนนะครับสรุปแล้วได้ว่า เลข ล้านเปอร์เซ็นต์ ไปเด่นที่บนครับ ไปเด่นที่บนเนาะนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ของเราไปเด่นที่บน0ล้านเปอร์เซ็นต์16 ธันวาคม ล้านเปอร์เซ็นต์0ตัวเดียว0ตัวนี้นะครับเลขในชุดนี้มันเป็นเลขบนล่าง มันเป็นเลขบนล่างนะครับเนาะมันเป็นเลขบนล่าง เดี๋ยวเราจะมาจับ มาครบ2ตัวบนให้เพื่อนๆอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับบน มันเด่นตัวเดียวนะครับมันสามารถไปได้บนล่างนะครับเนาะแล้ววันที่นี้ ตัวนี้เลขบนโดยตรงเลย ชนนะครับ0ตัวนี้ชนนะครับ ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์รอบนี้น่าจะไม่พลาด มันกับบ่พลาดอยู่แล้วล่ะมันบ่พลาดได้เกียนะครับ ไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์ชนแล้วศูนย์ ล้านเปอร์เซ็นต์ชนวิ่งบนตัวเดียว ตัวนี้คือวิ่งบนตัวเดียวนะครับศูนย์อันนี้คือล้านเปอร์เซ็นต์ ศูนย์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับถ้ามันมามันต้องมีถ้ามันมีมันต้องมานะครับ นี่นะครับเนาะมาศูนย์ศูนย์อะไรเลยนะครับเนาะที่เราจับให้เพื่อนๆไปนะครับก็คือ0 0 6 0 6หลัก10ก็0กับ6หลักหน่วยก็0กับ6นะครับเนาะ นะครับการที่ได้เล่นไปที่ตัวดีนะครับเนาะนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับตรงประเด็นนะครับเนาะ ก็ตัวนี้ก็สิไปที่บนนะครับเนาะไปที่บน นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันเป็นเลขบนล่างมันก็สิไปบนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเลขบนนะครับเดินมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดงวดนี้งวดที่9นะครับเนาะ นะครับผมเอานะครับในคลิปต่อไปนะครับเราจังคอยมาเบิ่งเลข หลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับเราสิจับ ให้เพื่อนๆทั้งหลักร้อยนะครับแล้วก็3ตัวบนแล้วก็แต้มรวมแล้วก็ดับหลักร้อยนะครับในคลิปเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเอา นะครับคลิปต่อไปก็อาจสียาวจักหน่อยเพราะว่ามันหลายอย่างนะครับเราจะรวมหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับทั้งดับทั้งเด่นนะครับทั้งแต้มนะครับ3ตัวบนนะครับเนาะนะครับผมในคลิปต่อไปเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะไว้เพียงเท่านี้นะครับที่ล่างเพื่อนไปเลยเด้นะครับเนาะนะครับ เอานะครับผมเมื่อนี้ก็ค่อนข้างที่สีบรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใดเพราะว่า วันนี้นะครับเนาะเมื่อนี้ มีงานศพนะครับ มีงานศพนะครับ เป็นญาติโกโหติกา <laughs> กับเอ็ดนี่แหละนะครับเนาะเป็นญาติกันนี่แหละนะครับเนาะ นะครับเป็นญาติกันนี่แหละนะครับเพิ่นเสียชีวิตเมื่อเช้านี่นะครับเพื่อนๆคนดีๆนะครับคนดีๆนี่แหละไม่ได้เป็นอะไรนะครับเนาะ ไม่ได้ป่วยเด้ไม่ได้ป่วยไม่ได้ยัง นะครับเพิ่นอายุ60เท่าไหร่ล่ะ อ้าวจำอายุเพิ่นบ่ได้62 63ประมาณนี้แหละ62 63 64 65ประมาณ62 63ประมาณนี้นะครับผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะครับหน้านะครับหน้ามันเป็นหน้านะครับ เสียชีวิตเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อนๆโอ้ยช็อกเลยนะครับช็อกเลย เพิ่นหกล้มในห้องน้ำนะครับหกล้มในห้องน้ำ บ่มีใครเห็นนะครับ ไม่มีคนเห็นนะครับเนาะ สัวลูกสินำไปเบิ่งนะครับเนาะ คนแน่นะครับเนาะ คนนี่บ่หายใจแล้วนะครับ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอย่างทันทีนะครับเนาะ นะครับผมฉุกเฉินมาเอาแล้วก็ นะครับแจ้งทางโรงพยาบาลมารับรถโรงพยาบาลมาหอดกลางทางนะครับปั๊ม CPR นะครับ บ่ฟื้นนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ฟื้นเลยนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ได้จัดงานแล้วนะครับเนาะจัดงานศพนะครับเพื่อนๆเมื่อนี้นะครับโอ้นะครับน่าเศร้ามากนะครับเป็นเรื่องที่ช็อกเลยนะครับเนาะ เป็นเรื่องที่ช็อกเพราะว่าบ่ได้เจ็บได้ป่วยบ่ได้หยังนะเห็นกันอยู่หลัดๆนะครับเนาะ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้นะครับน่าสลดใจมากนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ทำให้นะครับนอกจากนำความโศกเศร้าเสียใจมาให้แก่ลูกๆเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อนๆเนาะนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสลดนะครับแล้วก็มันก็เป็นสัจธรรมกับจริงอยู่นะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อนเนาะ นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีความแน่นอนนะครับไม่มีความแน่นอนเลยนะครับเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าความตายนั้นแขนข้อทวัดยางนะครับเนาะเป็นตะลงว่าอาบน้ำว่างไว้แม่นบ่มีซะเด้นะครับปที่เพิ่นว่านะครับเนาะ นี่แหละเพิ่นว่า อัน ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง นะครับ อันนี้บ่แม่นเด้นะครับเนาะมันบ่แม่นเด้ ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าอยู่ยังบ่ยังอยู่เฮ้ยต่างว่าเนาะนะครับ ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าอยู่กะยังบ่ยังอยู่นะครับเนาะ บ่แม่นตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังตื่นเมื่อเช้ามาเห็นหน้ากันโอ้ยังอยู่นะบ่แม่นเห็นหน้าอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ยังอยู่นะครับเนาะก็ยังตายได้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮ้ยสร้างว่านะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเพิ่งทำนี้ล้านเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ